เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมหรือซื้อเล็กใช้นะวันนี้นิสสันนะครับ Nissan sunny Neo ปี 02 ครับรถเดิมๆโรงงานครับ บอดี้บางๆไม่มีรอยชนหนักห้องเครื่องก็เดิม แห้งๆคันหน้าตะเข็บซ้ายขวาเดิมบางรอยพับรอยอาร์คยังอยู่ครบ แต่ของถ่ายดูชัดๆนะครับไม่มีรอยชนหนักครับรอยปั๊มต่างๆอยู่ครบเลย ภายในสวยสมบูรณ์นะครับเบาะหนังฟูๆเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าทั้ง4บานห้องโดยสารสวยสะอาดทั้งข้างหน้าข้างหลัง รถเดิมๆพร้อมใช้กันได้อีกยาว ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับมาชี้เป้ารถสวยให้เลือกซื้อประจำทุกวันได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วย อย่างอะไรอุปกรณ์แม่แรงมีให้ตัวอ่างเดิมๆไม่มีรอยชนหนักนะครับรอยพับยังอยู่ครบ สีสันสวยรอบคันครับ ราคาเปิดมาที่ 45,000 บาทครับรถปี 02 เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยครับจะนัดดูรถนัดทดลองขับสามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับสวัสดีครับ